สบายดีพี่น้อง สวัสดียามแลงพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง เฮ็ดหัวอันก้าน้ำกันเด้อ
ตกตะกร้าพี่น้องมื้อเช้านี้ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งมื้อเช้า
ก้าเฮ็ดตกก้าอีกแล้วได้ทางนี้
ตกกล้าอีกพี่น้องเอ้ย ฝนบ่ตกหั้นตกพี่น้อง
ฝนบ่ตกหันตกไว้
ฝนตกแรงอีหลีอีหลอพี่น้องเอ้ย พู้นน้ำจนเต็มไร่เต็มคันพี่น้อง ฝนแบบ
<laughs> แห้งวันเดียวบ่
ฝนสั่งได้พี่น้องเอ้ย บ้านสาวเอื้อย <laughs> ฝนจากอันเครื่องพี่น้องเอ้ย ตกสองตาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้ ตกตั้งแต่มื้อเช้านี้พู้นแหละ แล้วก็มาเฮ็ดฮั้วนี่ยังบ่ทันแล้วพี่น้องเฮ็ดฮั้วก็ได้ กันไก่กันงัวกันไก่พี่น้องเอ้ย กันงัวนี่คือบ่ได้เลยพี่น้อง กันบ่ได้เลย ตกสองตาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้ รวมก็เป็นห้าแล้วพี่น้อง ห้าตาเนาะ ห้าตาห้าร่องน้อยๆ บรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ย ทางนั้นก็เลี้ยงงัวพี่น้อง น้องสาวทางนั้นก็เลี้ยงงัว ส่วนถ้าพ่อกับน้องสละก็ลงหนอง หว่านแหตึกปลาพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพี่น้องเอ้ย
โอ้หมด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 
หาก็มาแต่ไปซื้อน้ำมันพี่น้องเอ้ย น้ำมันแดง ช่วงนี้บ่มีเงินพี่น้อง <laughs>
หมดแล้ว
รายจ่ายออกตลอดพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยมีรายได้เข้าเนาะ
หมดแล้วบ่ได้หาไปจังแล้ว
ช่วงนี้ก็เลย บ่ได้ ค่อยอันนั้นเนาะ
จักแนวหาเด้อ เศรษฐกิจย่ำเจ๊
จักสิหาอิหยังพี่น้องเอ้ย ชาวบ้านก็บ่มีแนวหา คันสิปลูกอันนั้นอันนี้ขายก็ฝนบ่มีเนาะ
น้ำก็เบิด
น้ำก็เบิด หยังก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย คันสิไปเฮ็ดงานอยู่หั้นอยู่นี่ก็บ่ได้อีกพี่น้องเอ้ย คักหลายยังว่าอยู่ โควิดโคอ้อยโคม้อยเบิดอีหลีพี่น้อง เบิดคักเลย มัดหั้นเลยก็ได้แม่
เนาะ
โดยมัดเลย
ตะไคร้แน่
อันนี้คือเอาเชือกฟางอันน่ะพี่น้อง เฮ็ดขอบมันเนาะ มัน มันบ่เข่งนะ มันยานตกเชะจั่งซี้
อืมมันตะไคร้แน่เลยแบบนี้เนาะ
มัน มันยานน่ะนะพี่น้องก็เลย
พวกน้ำทบครึ่งเท่านี้บอก
อันนี้นะคือเอาตอก
ข่อยนี่ละเอียดเอาตอกกับตัวนี้ก็พอแล้วนี่เนาะ
ใส่อีกก็ได้ใส่เชือกฟางเอา
เก่ง
ไคกว่าตอกประจักษ์
อืม
เวลาตอกแห้งอันนี้ฮะ
ได้บ่ ทบครึ่งได้บ่
บ่ได้ บ่ได้เลย เวลาอันตอกแห้งมันสิขาดพี่น้อง ยาก คือเราสิเกี่ยวอันเฮ็ดขอบมันนะพี่น้องเนาะ ปกติมันบ่มีขอบเลยนี่
มันไม่มีขอบไม่มี
คันมีขอบก็คายอยู่พี่น้องเสือก เสือกเพียกเสือกอันนี้เฮานี่แหละโอ้ย
จะมาหาใส่เชือกนั่นนี่ใส่ลูกสองขางเลย
เราบ่ได้ซื้อเสือกเพียกมาให้ สอดข้างในเกี่ยวออกนอก เสือกฟางก็เบิดเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย
ทุกแห้งเลยตอนนี้
โอเค เสือกฟางก้อนหนึ่ง
ทุกแห้งแล้วจนบ่มีบอนเว้าเลยเด้อพี่น้องเอ้ยทางนี้ทุกแห้งแล้ว จนสิบ่มีเงินใช้แล้ว
สอดไปสอดมาพี่น้องเอ้ยเฮ็ดขอบมันเนาะ ตะกร้าก็ จูบน้ำใส่มื้อเช้านี่ จนเมื่อยพี่น้อง สามไร่อยู่เทิงน่ะแห้งหมดแล้วพี่น้อง จนใบมันกรอบค่ะ <laughs> ยังบ่ทันดูดน้ำใส่ซ้ำ บ่ทันสูบน้ำขึ้นมาพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามแลงพี่น้อง ตะเว็นกำลังค่ำค่อยม้อยลงเนาะ แม่นึ่งข้าวเลยแม่ยังบ่
อืมเดี๋ยวเด้อบักน้องบักอันนั้น
นึ่งแล้วซะบ่อีว่านึ่งแล้ว
อืม
เออ
นึ่งเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวสิพาน้อง <laughs> พาน้องว่าซั่น
ซาหลางม
พาไปเบิ่งน้องสลางมปลานำท่าพ่อพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้อง พี่น้องตอนนี้กำลังแมบน้ำอยู่พี่น้อง
เดี๋ยวแม่ก็ช่วย
งมปลา น้องฉลางเฮ็ดหยังอันนั้นน่ะ
นี่นั่ง
กำลังแมบน้ำอยู่พี่น้องเอ้ยงมปลาเนาะตึกแหหว่านแห หาปลาเนาะยามแลงบ่มีแนวกินพี่น้อง
ลงมาอาบน้ำอีแป๊บนึงนะกูได้อาบน้ำเดือนหนึ่ง
อันนี้แหละน้องนี่แหละที่เราจูบจูบขึ้นเมื่อเช้านี่จูบขึ้นอัน ไปใส่ตะกร้าตกกาพี่น้อง ปลาดุกว่าเพาะโอ้ยปลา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 ดุก
อย่ามาใกล้ไรห่วง อย่ามาใกล้ไร เอาโลดเจ้า
สองตัว
คันอยู่โคกแล้วเอาน้ำเจ้าคันอยู่บกแล้วอันน้ำแล้วเขาบกใกล้ยังเด็ดขาด
ปลาดุกสองตัวพี่น้องเฮาถึกจังหันแน่นะพี่น้องเอ้ย
สองตัว
ตรงนี้ก็
อย่ามาใกล้เขาเออ
แล้วจังสิลงมางมน้ำ ลงมาเล่นน้ำน้องสลาพี่น้อง ลงมางมน้ำเพิ่น <laughs> เฮียรวยเฮาก็ยังอันไหนไปซื้อน้ำมันมานำกันนะพี่น้อง บ้านหนองม่วง
ไป ไปทางไหนไปทางไหนเลย
อย่ามาวนเอา
เมื่อนั้นได้ตีนถ้าเหยียบ <laughs> ตอนแรกเหยียบปลาข้อเอามือลงไปจับหัวปลาดุกโอ้ย
ไปละพันกระปุกกระปุก โชคดีนะที่ไม่มาวนเรา
นี่ดิดิ
อุ้ยเนี่ย
ไปหรือไปจับ
มึงเห็นป่าผีในไสมึงเห็นเป็ดใหญ่ในไส
เดี๋ยว
เทิงพู้นบ่
ไปไปเลยสัก
แนวใดบ่มันมันเฮ็ดแนวใดใส่มึง
อีหยังอันน่ะ
ออกไปเฮไปจับนี่ดิยังยังอยู่
ต้มหัวอีหยัง
นี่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 ออกไปเฮแล้วไป
อย่าให้มันออกเด็ดขาด
จับจับให้ในต้นข้างเหนือนั่น
กำลังได้
เฮ้ย
สองตัวพี่น้อง
คือมองว่าเขาได้อะไร
มันตัวใหญ่ส่ำใดเกาะหึ
ตัวทอกับโปรตีนนี่
บ่ที่มึงเห็นมื้อเช้านี่
โอ้ยยำเป็ดหน่อยอยู่หน้ามัน ก็เพื่อเป็ดแม่มันพอแล้ว
มันเฮ็ดต้วมใส่มึงว่ะ
มันขึ้นมาคือเป็ดดิหน้า อย่าทิ่มไปเถอะที่อะไร
ไม่รู้เลย
มันเฮ็ดมันเฮ็ดใส่นางพี่น้องเอ้ยปลาใหญ่หรืออิหยังบ่รู้เนาะ มันเฮ็ดคือเป็ดลอยน้ำเล่นน้ำนี่เฮ็ดต้วมต้วมต้วมใส่
ใครที่มันตัวมันบวยขึ้นมาคือเป็ดมันบุดน้ำนี่แล้ว
เห็นหัวมันบ่ดำกะลือ
หัวดำคือลือหัวมันมีเพราะว่าแหลนเลี้ยว ขนาดปลานะอันปีนะว่าสิดเบ็ดนะ เลยมันอันมันไปเกาะงาแล้วมันบุยขึ้นมาว่ายังแหลนหิวเบ็ดแหลนที่เป็นอันอื่น พี่พี่ปลา
นางนี่เจอตลอดดอกพี่น้องเอ้ย
หมดแล้วบ่
ก็หางมข้างๆกว่าหนู <laughs> สิไปจูบปลา
หาแล้ว หาแล้ว
หาทำ อย่าทำ <laughs> เบิ่งน้องสาระเล่นน้ำพี่น้องเอ้ยกับตาพ่อเนาะ
ว่าบริมางมปลาเด้อว่ามางมว่ามางมหอย
เบิ่งมาเล่นน้ำบ่แม่นงมปลาดอกเล่นน้ำ
มาหอยเอ้ยบไดอืดบไดอยาก
งมเอารถใส่ของ
ชิจะพึ่งนะ ถ้าถูกจะมาจับกันเด้อ
มันจะมียังจับดิ
บุ้ยนางว่าบุ้ยปลาปลาใหญ่เฮ็ดใส่นางพี่น้องเอ้ยนางก็เลย
เราแหง มีความเรา ว่าปีเนี่ยนะพอไปฉีดเบกอีพ่อก็เด้อมัน
ย้าน
ในหัวไอ้เนาะ
อันบ้วยออกมา นั่ง ว่าเป็นแต่ยานนะเลยเนี่ยนะพ่อ ปลาใหญ่
ปลาดุกบ่อันนี้ ปลาดุกบ่
คือว่าตัวใหญ่แท้ <laughs> ได้ยังว่านั่นน่ะข้างหน้านั่นน่ะๆๆผมเบิ่งนี่นะ <laughs> นางบ่ได้นุ่งเสื้อ
หนุ่งไม่ยัง
ลงเล่นน้ำพี่น้องเอ้ยเล่นน้ำนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยมุดอันงมแหหว่านแหเนาะ หว่านบาทได้จักบาทละหว่าน
ได้สามสี่บาท
งมมื้อก่อนก็ช่วยงมพี่น้องมื้อนี้น้องสละงมจักหน่อยก็สิมาเล่นน้ำนำเพิ่นนี่แหละจักหน่อยก็ได้
อย่าบ้าว่างมว่ามาหลินนะ
แน่น่ะว่านแล้วเพาะ
ชื่อเลยทุก
บอกนะมันเบิดแล้วพอให้วันแล้วไป
บ่เพาะ ในเหงาไผ่น่ะว่านแล้ว
จวนไป ไม่ใช่
ในเหงาไผ่น่ะ
ยังแล้ว หักไปงมเบิ่งพ่ออยู่ป่า
ว่านไปอีกข้างนั้นน่ะนะ ข้างนั้นนะ
อันไหน ฮะ
มีบ่จักข้างนั้น
มีทางนี้
เออสิไปหวานมึงอยู่
อยู่สวน
มันคืออีคออีแคอยู่นะฮะ
เบิดหรือยังอ้วนงมเบิ่งคักๆดูหนู
โอเคสักถูกอยู่ ก็เดี๋ยวลงน้ำยันปิงจับแล้วยังกระติ้วหัดแขน <laughs> นี่ไม่เท่ากี้ดักเรา <laughs> จุกกะสิยากยังเราอ่ะเอายังกระติ้วหัดแขนเราแบบจุ๊บเฮากะเออเผื่อขึ้นมันจะบ่ตายห่าบ่บ่จู <laughs> หัดเป็นเรื่องมันจะบ่แหลกที่เนาะ
บ่มีปิงดอก ฉันบ่มีปิง น้ำก็เบิดหลายเติบพี่น้อง ลองลงวางเลิกๆดูหั่นน่ะ
บ่ได้
มันสิจมน้ำเศร้าได้
ทางจมนะฮะบ่จม
ลมก็แรงแหน่พี่น้องเอ้ย จักลมมาแต่ทางใดพี่น้อง ฝนสิตกให้บ่มื้อแลงตกให้ก็ไค
คือ ว้าว
สิมาหัดหว่านแหคือกันพี่น้องจักหน่อยก็ได้
สบาย เนี่ยเออกูเห็นโอ้ยเห็นปลาดุกออก
หว่านทุกมื้อทุกมื้อสิบ่เป็นบ่เนาะมาหัดหว่าน
ป้าเนี่ยตรงนี้งมหอยเนี่ย
เซา
ปูกระปูกระปูกระปู
ๆ งมใส่คุไปเอาคุมาเสิร์ฟไป
บ่ได้คันว่าให้โอนเงินใส่กู
ของก็ได้
เนี่ยของเราไปเดี๋ยวไม่สิรินะเงินนี่ก็ซักเครื่องให้บอกกับโง่ว่าในกอไผ่นะบอก
เบิ่งนางเล่นน้ำแหละพี่น้องนี่ก็ได้
ให้คนช่วยยังบ่มาบ่
เบิ่งว่านี่จักบาทพี่น้องเอ้ย
สี่ห้าบาทนี่
เฮียเอ้ย
เบิดเอาเอา
เพิ่นยังจัดแจงบ่แล้วบ่ ยังจัดแจงอันนั้นบ่แล้ววะ
อีแป๊บลงมาอาบน้ำลงมาเดี๋ยวนี้
บ้านแตกใช่ไหม หากไผ่เกี่ยวกันไว้
ช่วงนี้บ่มีเงินอัปคลิป
ฮะ
เออ พี่น้องบ่มีเน็ตอัปคลิปเนาะ ก็อาจสิบ่เห็นปานใดเด้อพี่น้อง
เออพอตะกี้กอไผ่มันมีเนี่ย
ว่าจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์เด้อพี่น้อง
โบตะกี้มันตั้งให้นี่
ฝากเบิ่งฝากชมคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ย
เออคันน้องคันนี้นี่เนาะ
ช่วงนี้โจรแรงพี่น้อง บ่ได้ค่อยมี
อันนี้
อั่นบ่ได้ค่อยอัปคลิปเนาะบางคนก็อาจจะถามว่าเออเป็นหยังคือบ่เห็นอัปคลิปลงเนาะบางคนก็ได้
มองมันลงไปนี่เลยเนาะ เป็นหอยคือ
คือบ่มีเงินเติมเน็ตนั่นแหละพี่น้อง
โอ้แต่ข้าวยังน้อยนะ มาตึกแฮกับไอ้บีปิ้งเค็มจับนะ
ช่วงนี้จนแรง
<laughs> แหลนอยากตาย
เน็ตก็สมัครสอง สิบพันได้บ่หลายหั้นนะพี่น้อง
มันตื้นเอ้ย
แต่ก็บ่ค่อยมีเงินซื้ออีกเนาะ ก็ประหยัดแหน่
เดี๋ยวว่า
ว้าย
ยังไง
ไอ้
ไข่ปิ้งว่าซั้น
ไอ้เนี่ยไปติดกับเปียก
ช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีเงินเติมเน็ตนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้มีรายได้นะ ถ้าแม่ถ้าพ่อก็มีแต่รายจ่ายอย่างเดียวพี่น้อง เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่จนบ่มีเงินติดโตติดกระเป๋าเลยพี่น้องเอ้ย เป็นตามีอยู่
อืม
เดี๋ยวทางงมอยู่กอกอเหง้าไผ่พู้น ทางงมอยู่เหง้าไผ่
<laughs> อีพ่อได้แต่เก่าอันน่ะ
อิหยังพ่อปลาหยัง
ปลาขาว
ปลาขาวตะเภนน้อยโอ้ย อืม หมดดิบหมดดิบ <laughs> เลิกยังท่วมหัวอยู่เลยพี่น้องน้ำนี่นะ เพราะว่านี่นะเขาจกเด้ ทางเทิงนั่นเขาบ่ได้จกเนาะ คือว่านี่นะเขาจกพี่น้อง
ชุนปลาบ่ถึก
บ่
มันรู้จักปลาถูกอยู่บ่เดะ
โอ้
เห็นแต่ปลา เห็นแต่ปลามันเฮ็ดใส่ <laughs> เห็นแต่ปลาเฮ็ดใส่นาง อืมเอ้พี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ฝากไว้นี้พี่น้องพาเบิ่งบรรยากาศยามแลง
นะ
อิหยัง
เฮ็ดฮั้วหว่านแหพี่น้องเอ้ย เบิ่งบรรยากาศยามแลงนำกันพี่น้องเอ้ย ทำมาหากินแบบธรรมชาติบ้านเราพี่น้องเอ้ยอืมคลิปนี้ก็ขอตัวลาเอาดีดน้ำอยู่หั่นอันนั้นก็ได้ <laughs> คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะพี่น้องฝาก
ลอง ลองจะได้กับก้นคู่ยำหนักเลย
กดไลค์กดแชร์ฝากติดตามฝากเบิ่งฝากชม
ช่วยชีได้บ่
ฝากอ่า เป็นกำลังใจเด้อพี่น้องขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพี่น้อง คลิปหน้าเจอกันพี่น้องสิเป็นคลิปแนวใดเนาะ พยายามคันเป็นไปได้พยายามลงให้ได้มื้อละคลิปเนาะพี่น้องคันมื้อสองคลิปก็เน็ตเราบ่หลายนะพี่น้อง เน็ตบ่หลายเพราะว่า สิบพันกีบคันว่าหนึ่งก็สิบพันกีบ อัปได้สองสามคลิปนะพี่น้อง สองสามคลิปพี่น้องเอ้ย
ผมแข็งเลย จั่ว
เพราะว่าสิบพันนะมื้อหนึ่งบ่กุ้มซ้ำพี่น้องสิบพันนั่นน่ะ
โอ้วันในนี่ดินะติดวันในนะ
โหพี่น้องเอ้ยเน็ตก็ได้เปลืองเปลืองพี่น้องคันมีเงินก็สิซื้อ Wi-Fi มาติดบึบไว้เนาะ
บ่แม่นะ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 น้ำบริโลกแห่น้ำน้ำทำนี่นะ
ยังท่วมยังท่วมอยู่โอเคพี่น้องเอ้ย ถ้าแม่เอางัวลงมากินน้ำให้
ทำนี่นะ
<laughs> ลงไปอีกลงไปอีกลงไปอีกเอางัวลงกินน้ำพี่น้องเอ้ย
แต่ลงมามันก็มี
อันนี้ใหญ่ท่า
อาจ จะทำคำเว้าใดคำเว้าบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องอย่าถืออย่าสาอย่าว่าเนาะพี่น้องเนาะ
ตายแท้มันตายแท้บ้านนี่ คือมองอ่ะ
คลิปนี้ไปแล้วพี่น้องคลิปหน้าเจอกันโอ้ยมนแต่แต่ถ้าพอว่านี่คลิปหน้าเจอกันไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายสบายดี
ยิ่งอ่ะได้นี่